อือหือ อือหือ สีอร่อยน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะเด้อขออีกคำนะจ๊ะเด้อขออีกคำเนาะ อือหือ กัญญาเคยทำคลิปไปนะกัญญาเรียกว่าผัก ขึ้นขึ้นช่าย <laughs> ผักขึ้นช่ายผักกุ้ยช่ายกัญญา <laughs> ผักขึ้นช่ายขออภัยนะคะทำคลิปไปแล้วอร่อย ผักขึ้นช่าย อือหือ แซ่บค่ะน้ำพริกกัญญาไม่เผ็ดนะมาไหม มาได้จ้ะเด้อมาทานด้วยกันนะคะ <laughs> จะทานแล้วนะจ๊ะเด้อจะทานแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะน้ำปลาไหม มาเด้อจ้ะเด้อมาทานด้วยกันนะคะ <laughs> จะทานแล้วนะจ๊ะเด้อจะทานแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะน้ำพริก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 มาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะเด้อ กัญญาเคยทำคลิปไปนะกัญญาเรียกว่าผัก ขึ้นขึ้นช่าย <laughs> ผักขึ้นช่ายผักกุ้ยช่ายกัญญา <laughs> ผักขึ้นช่ายขออภัยนะคะทำคลิปไปนะ สีอร่อยน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะเด้อขออีกคำนะจ๊ะเด้อขออีกคำเนาะ อือหือ ปกติไม่มีเวลานะจ๊ะเด้อวันนี้มีก็ กัญญาจะมาให้เพื่อนๆได้ชมอาหารกัญญานะคะคืออาหารที่กัญญาทำเมื่อวานนี้นะจ๊ะเด้อ แซ่บค่ะแซ่บค่ะ แซ่บจ้ะ หอม เพื่อน หิวหรือยังหิวหรือยัง โอ้ยกัญญาก็ลืมทานนมแล้วจะเลิกเคลือบกระเพาะไปก่อนว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างเนาะ ทานด้วยกันไหมคะเพื่อนๆจ๋า ก็เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะทุกครั้งเลยขอบคุณมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะกัญญาขอทานข้าวต่อแล้วจ้าเด้อบ๊ายบายด้วยจ้า <laughs> ข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดเหลือจากเมื่อวานนี้นะคะก็ยังไม่ได้ทานนะคะก็แค่โชว์นะคะเมื่อวานนี้วันนี้ก็จะมาทานพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่า เขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะเด้อ กัญญาเคยทำคลิปไปนะกัญญาเรียกว่าผัก ขึ้นขึ้นช่าย <laughs> ผักขึ้นช่ายผักกุ้ยช่ายกัญญา <laughs> ผักขึ้นช่ายขออภัยนะคะทำคลิปไปแล้ว แซ่บค่ะเพื่อนๆจ๋า เราขอทานผัก แซ่บค่ะเพื่อนๆจ๋า เราขอทานผัก เป็นพริกอ่อนๆพริกเขียวแล้วจ้ะเด้อที่บ้านกัญญาไม่มีพริกแดงนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ากัญญาได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะที่สวีเดนนะคะก่อนไปทำงานนะจ๊ะเด้อ วันนี้มีเวลาทานอาหารก่อนไปทำงานนะคะ อร่อยถูกใจไส้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆได้อะไรทานเนาะ อร่อยมากๆค่ะ เวลาหิวๆมาอะไรก็อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า แซ่บมากๆ แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าทานข้าวกับกัญญาป่ะจ๋าเนาะก็จะมีผักเคียงคือแตงกวาสวยงามสดใสนะคะรอบๆจานนะคะเพื่อสร้างสีสันให้กับอาหาร แซ่บค่ะเพื่อนๆ กัญญาหิวข้าวเพื่อนๆหิวข้าวไหม ทานข้าวหรือยังตาแซ่บค่ะตาแซ่บตาแซ่บน่าอร่อยเชียวเลยใช่ไหมคะ ทานแล้ว อือหือ อือหือ แซ่บค่ะเพื่อนๆจ๋า เราขอทานผัก ให้น่ารับประทานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผักเคียงผักขึ้นช่ายจ้ะ หอม ข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดเหลือจากเมื่อวานนี้นะคะก็ยังไม่ได้ทานนะคะก็แค่โชว์นะคะเมื่อวานนี้วันนี้ก็จะมาทานพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะ อร่อยมากๆค่ะ เวลาหิวๆมาอะไรก็อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า เอามาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะเด้อ อร่อยจริงๆข้าวผักกัญญา สีอร่อยนะ อืม พริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะเด้อ แซ่บมากๆ อืม แซ่บค่ะน้ำพริกกัญญาไม่เผ็ดนะ อืม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปและพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะเด้อ อือหือ มีมะเขือเทศจ้า พริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วด้วยจ้ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ากัญญาได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะที่สวีเดนนะคะก่อนไปทำงานนะจ๊ะเด้อ วันนี้มีเวลาทานอาหารก่อนไปทำงานนะคะมาไหม มาเด้อจ้ะเด้อมาทานด้วยกันนะคะ <laughs> จะทานแล้วเด้อจ้ะเด้อจะทานแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะน้ำ อร่อยมากๆค่ะ เวลาหิวๆมาอะไรก็อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซีอิ๊ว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 ถั่วอะไรประมาณนี้นะคะทานแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะราดด้วยน้ำพริกนะคะเพื่อนๆจ๋าน่าอร่อยเลยทีเดียว แซ่บค่ะเพื่อนๆ กัญญาหิวข้าวเพื่อนๆหิวข้าวไหม ทานข้าวหรือยังอืมอร่อยมากๆเลยค่ะ เอามาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะเด้อ อร่อยจริงๆข้าวผักกัญญา สีอร่อยนะ อร่อยมากๆค่ะ เวลาหิวๆมาอะไรก็อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า อืม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปและให้น่ารับประทานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผักเคียงผักขึ้นช่าย อร่อยถูกใจไส้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆได้อะไรทานเนาะ อร่อยมากๆค่ะ เวลาหิวๆมาอะไรก็อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า สีอร่อยน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะเด้อขออีกคำนะจ๊ะเด้อขออีกคำเนาะ ทานด้วยกันนะคะ อือหือนะคะเสียดายกัญญามะนาวบะมีได้จะเดินน้ำพริกกัญญาก็ใส่มะขามน้ำมะขามแทน พริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกมาน้ำปลาได้จะเพื่อนๆจ้ากัญญาใส่หัวหอมด้วยเนาะไม่มีน้ำปลาก็เลยใส่อ่าเขาเรียกอะไรอะ ซีอิ๊วได้จะเดิน อืมแซ่บค่ะเพื่อนๆ กัญญาหิวข้าวเพื่อนๆหิวข้าวไหม ทานข้าวหรือยัง อืมแซ่บเพื่อนๆจ้า แซ่บมากมายแซ่บ ปกติไม่มีเวลาได้จะเด้อวันนี้มีก็ กัญญาจะมาให้เพื่อนๆได้ชมอาหารกัญญานะคะคืออาหารที่กัญญาทำเมื่อวานนี้ได้จะเด้อ
แซ่บค่ะ เป็นพริกอ่อนๆพริกเขียวแล้วจะเด้อที่บ้านกัญญาไม่มีพริกแดงแล้วจะเด้อ อร่อยมากๆค่ะ